มาที่เรื่องของสาวน้อยแคทแพทตอนนี้ก็ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่นะแต่ก่อนตอนนี้เขาก็เริ่มโตเป็นสาวสวยเออ
อันนี้ ชอบมากได้ตาม Instagram เขาอยู่
อันนี้
<laughs> ครับผม
นะคะก็เป็นหนึ่งสาวที่รักสุขภาพนะคะสำหรับน้องแคทนั่นเองนะคะวันนี้เธอจะมีเทคนิคในเรื่องของการดูแลรูปร่างมาฝากกันด้วยละค่ะ แจ้งเกิดมาจากผลงานเพลงนะคะคู่หูดูโอสองสาวแคทแพทจากค่ายคามิกาเซ่ค่ะสำหรับนักแสดงสาวสวยแคทซอนญ่าสิงหะค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอวางไมค์ผันตัวมารับงานเดินแบบและงานแสดงซะมากกว่าแล้วค่ะนอกจากหน้าที่ในวงการบันเทิงนะคะเธอก็ยังมาจับธุรกิจกางเกงยีนส์เป็นแบรนด์ของตัวเองด้วยและด้วยความที่เป็นสาว fashionista และใช้ชีวิตเกี่ยวโยงกับวงการแฟชั่นมาพอสมควรรวมถึงงานในวงการบันเทิงหลายอย่างค่ะการดูแลตัวเองของผู้หญิงก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าการออกกำลังกายของสาวคนนี้ไม่ค่อยหวานแบบหน้าตานะคะสาวแคทเลือกกีฬาต่อยมวยเพื่อบริหารร่างกายและสัดส่วนค่ะ
I'm in love with the coco. I'm in love with the coco.
ก็ช่วงนี้นะคะ ก็เหมือนกับทำงานเยอะก็เลยแบบอยากทำกิจกรรมนิดหน่อยก็เลยไปต่อยมวยนั่นแหละค่ะ
ทำไมถึงเราเลือกที่จะเป็นต่อยมวย
คือแคทเป็นคนแบบไม่มี motivation ในการวิ่งเนาะแบบคือเราออกกำลังกายอย่างอื่นไม่ได้ คือเราวิ่งไม่ได้ เรา cardio ไม่ได้ เราแบบยก weight ไม่ได้ เราก็เลยโอเคต่อยมวย ก็อาทิตย์ละสามครั้งค่ะ ประมาณนี้สองสามครั้งถ้าทุกครั้งที่มีเวลาว่างค่ะ จริงๆแล้วคือแคทเป็นคนที่ไม่ค่อย diet นะคะ ก็คือกินปกติเลย แล้วก็ออกกำลังกายแทน แล้วก็นอนได้พออะไรเงี้ยค่ะ แคทเชื่อว่าถ้าสมมติกับว่าเราออกกำลังกายเต็มที่ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ หุ่น firm เอง ต่อให้เป็นนักแสดงก็ยังได้ร้องเพลงเรื่อยๆอยู่ก็เลย ไม่ค่อยคิดถึงเพราะยังได้ร้องตลอด ถ้าเกิดมีโอกาสได้ขึ้นไปแจมคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆก็โอเคค่ะ ถ้าเกิดกลับไปออกอัลบั้มอาจจะไม่ เพราะว่าทำตรงนี้ก็เหนื่อยแล้วเงี้ย ต่างกันค่ะ แต่ก็ถ้าเป็นปัจจุบันเราก็ enjoy กับงานการแสดง เพราะว่ามันก็ท้าทาย แบรนด์เสื้อผ้าตอนนี้โอเคเลยก็กางเกงยีนขายดีค่ะ ก็จริงๆเราก็ตั้งใจจะแบบซีเรียสเรื่องยีนเนาะก็อาจจะทำยีนลายใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือยีนเนี่ยมีเยอะแต่ว่า pattern ดีๆเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะแล้วทีนี้เราก็เลยอยากทำเอ่อยีน pattern ดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ใส่กันผลตอบรับโอเคค่ะ ก็ตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังว่าจะเยอะขนาดนี้ หน้าร้านเหรอคะหน้าร้านจริงๆอาจคิดอยู่พอดีเลย เพราะว่าแต่จริงๆแล้วด้วยความที่ขายเออผ่านออนไลน์มันเออมันค่อนข้างสะดวกมีมีโอกาสค่ะ
ใครอยากจะได้ยีนสวยๆ แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปดูใน Instagram ของสาวแคทนะครับ รับรองว่าอินเทรนด์นำแฟชั่นแน่นอน เพราะว่าเขาบอกมานะครับว่าดาราใส่กันเพียบเลยครับ
โอ้โหนี่เป็นกีฬาที่ฮิตมากๆช่วงนี้นะสำหรับการต่อยมวยเนาะ
ใช่นะครับ ทั้งโอ้โหดาราที่หันมาต่อยมวยกันเยอะมาก แล้วก็เป็นการรักษาวัฒนธรรมไทยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ